แตกเต็มเปี้ยสำหรับงานไวนะครับครัวชุดโครงการซีแตกต้องบอกว่าเต็มอิ่มกับทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเน้นของเราตัวแรกมองไปทางวูฟแฮมตันเจอกับเชลซีในบอลพรีเมียร์ลีกเตะกันเวลาสองทุ่มตรงมาดูฝั่งวูฟช่วงหลังถือว่าไม่ค่อยดีสามเกมหลังชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองส่วนเชลซีก็ไม่ต่างกันนะครับสามเกมหลังชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นฟอร์มทั้งคู่เรียกได้ว่าเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะครับแต่ วูฟเกมในบ้านเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากหกเกมในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยยังไงเกมนี้ผมมองว่าวูฟแฮมตันยันไหว แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่สองขอมองไปทางอาดาน่าเจอกับอันตันยาสปอร์ในบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกเตะกันเวลาสอง สองทุ่มมาดูฝั่งอาดาน่าไม่ชนะใครมาหกเกมติดผลงานช่วงหลังเรียกได้ว่าย่ำแย่เป็นอย่างมากนะครับส่วนอันตันยาสปอร์ชนะสองจากสามเกมหลังผลงานถ้าเทียบกันแล้วอันตันยาเหนือกว่าเยอะนะครับแต่อาดาน่าต้องการแต้มเป็นอย่างมากแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าไงเกมนี้อาดาน่าน่ามีชัย แน่นอนนะครับตัวสุดท้ายขอมองไปทางเฟเนบาเช่เจอกับกาลาตาสลายในบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก เตะกันเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้ามาดูฝั่งเฟเนบาเช่ผลงานค่อนข้างดีนะชนะรวดจากสี่เกมหลังไม่ต่างจากกาลาที่ผลงานตึงเปี้ยเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเกมนี้ต่างแย่งจ่าฝูงมีสิบสามคะแนนเท่ากันนะครับใส่สุดกันแน่นอนด้วยผลงานกาลาขุมกำลังแน่นกว่านะครับผมมองว่ายังไงเกมนี้กาลาตาสลายไม่พ่าย แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับสามคู่เน้นๆของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ